สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพ้อกันกับต้อนะคะ ในคอกนอกกรอบค่ะ มื้อนี้ต้ออยู่ป่าข้าวโพดนะคะ ที่ต้อเคยเฮ็ดคลิปนะคะ ตอนปลูกนะคะ มื้อนี้ได้อัดแล้วนะคะ ต้อบ่ได้อัดเองนะคะ แต่ว่าให้น้องชายนะคะ มาอัดให้นะคะ เพราะว่ารถอัดของต้อมันเสียนะคะ ก็เลยให้น้องมาซอยอัดให้นะคะ อันนี้อัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวต้อจะพาไปดูคนงานค่ะ ที่อัดอยู่ทางพู้นค่ะ ไปกันค่ะ เริ่มอัดกันตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ แต่ว่าต้อบ่ได้มาเบิ่งเนาะค่ะ พอดีให้น้องมาอัดให้เนาะค่ะ นี่ ฝนตกนะคะ เมื่อวานเนี่ยค่ะ นี่ อันนี้อัดแล้วนะคะ นี่ บดแล้วนะคะ นี่ นี่ คนงานอัดนะคะ อันนี้บดแล้วนะคะ เป็นข้าวโพดแป้งนะคะ นี่ นี่ มากเลยนะคะ จะแบกจากทางโน้นนะคะ จะตัดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็แบกมาลงเครื่องนะคะ จะมีความปลิวนะคะ แล้วก็จะเอามาเสริมนำนะคะ แรง นี่ค่ะ ชิ้นงานก็จะได้แบบนี้นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆเนาะค่ะ นี่ สำหรับให้งัวนะคะ นี่ค่ะ พอบดเสร็จนะคะ เราก็จะใส่ถุงแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาลมออกนะคะ หน้าเพิ่นก็จะเอาลมออก แล้วก็มัดถุงแบบนี้นะคะ นี่ มัดหนังยางนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ เราถึงจะมัดปากอีกเทียนึงนะคะ เราถึงจะมัดปากแบบนี้อีกเทียนึงนะคะ เอาไว้ เหมือนที่กองอยู่ฝั่งทางโน้นนะคะ ฝั่งทางโน้นมัดปากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งนี้จะมัดแต่ถุงด้านในก่อนนะคะ เร็วมากเลยนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำไปให้คนงานก่อนนะคะ อันนี้ต้องให้รถของน้องมาบดให้เนาะค่ะ บ่ได้เอารถของเจ้าของค่ะ เพราะว่ารถของเจ้าของพังเนาะค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำมาให้คนงานก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อันนี้ตื้อจ้ะ
มันออกคนเลยกินครับ เฮ้ย กำลังขับเอา
กินลื่นๆนะจ๊ะ แต่กลิ้งโม
โอ้ย ចង់ទៅលឿនហើយ ល្វើយបាយហើយ
ល្វើយបាយ ហូបបាយ ឆាប់ហូបបាយ ឆាប់กินต่อจ้ะ ค่ะ คลิปนี้ต่อพามาเบิ่งเนาะค่ะ วิธีอัดข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดแป้งนะคะ ที่ต่ออัดเอาไว้ให้งัวในคอกนะคะ ก็จะมาเบิ่งคนงานเนาะค่ะ เพิ่นอัดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ยังเหลืออีกเนาะค่ะ ยังอัดบ่เสร็จนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะส่ำนี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม คลิปหน้าต่อสิพาไปไสติดตามกันนำเด้อค่ะ ในคอกนอกกรอบ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย